ค่ะทุกคน วันนี้ เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงเหมือนเดิมและเช่นเคยนะคะ วันนี้นะ เราหลังจากที่บอกไว้แล้วนะคะว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า ในกระเป๋าเป้เราเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะมันเยอะซะเหลือเกิน แล้วก็ อะไรต่างๆทำไมเราถึง ได้แพ้บ่อยขนาดนั้นเราไม่ได้อัพอะไรเหรอ เราลืมอัพอะไรไปหรือเปล่า นะคะ โอเค เรามาดูในกระเป๋าเป้ เรามีตัวนี้ค่ะ หลังใช้สุ่มมอนอัปเกรด1เล่ม โอ้โห เรามีอยู่54อันเมื่อก็สุ่มหมดเลยค่ะทุกคน โอ้ มีเยอะเลยค่ะทีเนี้ย อันนี้คืออะไร ได้รับ ดวง50หน่วย ดวงเหรอ50หน่วย โอเค รับ มีกล่องอะไรอีก จะได้รับทรัพยากรและมอนอัปเกรด โอเค ไหนดูหน่อย ใช้ หาตังก่อนค่ะ <laughs> อันนี้อะไรรับดวง500หน่วย สะสมครบ โอเค สวนยา5เท่า โอเค อันนี้คืออะไร คืนค่าจัดการสำนัก ฟื้นฟูผู้ติดตาม1ครั้ง ใช้ด่านเรื่องราว โอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ เพิ่มความเจ้าเล่ห์ของผู้ติดตาม ตัวไหนมีเจ้าเล่ห์บ้าง เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เจ้าเล่ห์นะคะ เรียนรู้ไป1เอาให้เรียนรู้ไปแล้วเหรอ เจ้าเล่ห์เรียนรู้ไป1เจ้าเล่ห์หมดแล้ว พรสวรรค์ อัพให้มันทุกคนค่ะ อัพให้ทุกคน สื่อสาร เดี๋ยวเราเอาอัพคนสูงๆก่อนนะคะทุกคน อัพ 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 เอามันหมดแล้ว <laughs> โอเค เหลือใครบ้าง สื่อสาร ยังเหลือภาพลักษณ์ ยังเหลือ ภาพลักษณ์ค่ะ โอเค ทีนี้เรามีตังค์ มีเงินอยู่เท่าไหร่ อัพ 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 โอเค คนนี้ เรียบร้อย ฝึก ฝึกคนนี้แล้วกันค่ะ ใช้หมดเลย ขี้เกียจกดละ <laughs> ขี้เกียจกดแล้ว ตัวนี้คือ ค่าลักษณะบวก 1,000 หน่วย ลักษณะบวก 1,000 หน่วย ใครละเนี่ย เอาใครดี กดใช้ ไม่รู้ว่าต้องอัพยังไงนะคะทุกคน ต้องใช้อัพกี่คน 2 2 2 2 ใช้ ทำไมนี่มีน้อยจัง ไอเทมไม่เพียงพอ อันนี้ใช้ที่วังจงกง เมื่อใช้ท้าทายผู้เล่นคะแนนที่มากกว่า หรือโจมตีผู้เล่นที่เคยต่อสู้ อ๋อ อันนี้ล่ะคะ ผู้ติดตามสตาร์ทสุ่ม ไหนคะ เรามีแบบนิดๆหน่อยๆ คือคนที่มีน้อยกว่าเพื่อน มันมีเยอะเกินไปค่ะทุกคน มีอะไรให้อัพเราจะรีบอัพไป ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ ใครที่ไม่ถึงหมื่นอะ ต้องให้ถึงหมื่นทุกคนนะคะ โอเค หมด ตัวนี้ล่ะคะ พรสวรรค์ อยากจะให้ทุกคนเลยนะเนี่ย หมด ตัวนี้ผู้ติดตามค่าสื่อสาร อันนี้คือไม่รู้จริงๆค่ะทุกคนว่าต้อง จำเป็นต้องเพิ่มอันไหน สนิทกับที่รัก 300 หน่วย ใช้ไปเลยนะคะทุกคน โอเค แล้วตัวนี้ล่ะ มีตั้ง500เนี่ยทีเนี้ย โอ้มีตั้ง63 500มาจากไหนเลยเนี่ย มี500เนี่ยมันจะไม่เยอะเกินเหรอ เราอัพมั่วๆไปนะคะทุกคนไม่ต้องใส่ใจว่าอัพคนไหนดูยังไงนะคะ คืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้ ใช้1ครั้งเพิ่มจำนวนฟ้าลิขิต รับเงิน โอ้โห ตั๋วเงินนี่เองค่ะ รับเงิน100,000 พลังชีเนี่ย เอาไปทำอะไรแล้วคะทุกคน เอาไปลงโทษนักโทษถูกต้องไหม ปื๊บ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 เราอัพมั่วนะคะ ขี้เกียจกดบ่อยก็เลยลาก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 ซะเลย ผู้ติดตามสื่อสาร ชึบชึบ พรสวรรค์ ให้คนที่น้อยๆก่อน ลักษณะ โอเค ทีนี้อะไรเนี่ย รับ 100,000 สมุนไพร แบบสุ่ม ซุปบำรุงกำลัง อ๋อ โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ ใบการ์ดเปลี่ยนชื่อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตัวนี้ล่ะคะ ตัวเนี้ย เมื่อใช้คุณจะแต่งหน้า เกียรติได้1ครั้ง อ๋อ อ๋อ เฉยๆไม่รู้หรอกค่ะ <laughs> หลังใช้จะได้รับไอเทมความสนิทสุ่ม ได้อะไรมา ส่งให้ที่รัก อ๋อ เอาไป ส่งให้ที่รักนะคะ ตั๋วแลกเงิน นี่ <laughs> มีไหนใช้หมดค่ะ วันนี้เราจะมาเคลียร์ ให้หมด ปลูกอะไรล่ะเนี่ย โอเค ห้องครัว ใจปุ๋ย มีปุ๋ยไหม เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว จึ๊บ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  3 2 1 เสร็จ หมดยัง หมดยัง หมดแล้วนะคะ ยาพลัง โอ้โห ตั้งชื่อให้นะคะ ตั้งชื่อเจ้าเหมียวว่า ตั้งชื่อเจ้าเหมียวว่าอะไรดีทุกคน ชื่อนาว นาวีอะ <laughs> น่ารักออกค่ะ แล้วแมวตัวอื่นเราหายไปไหนหมดอะ ออกไปข้างนอกเหรอ ยังไงอะ โอเค โอเค ให้ละ ให้ละ รับราชองค์การ มีความเหมาะสมแต่งตั้งให้เป็นเซอร์ผิน โอ้โห เป็นเสื้อผินนะคะ โอเค โอเค เหมือนจะมีอะไรเยอะแยะเลย นี่คือที่มาใหม่ถูกต้องไหม ผมก็ยังไม่มีมาใหม่เลยค่ะ เสื้อผ้าก็ไม่มี ไม่มีเลย เครื่องประดับ สุดยอด มีโปรไฟล์มาใหม่ เราได้โปรไฟล์นี้มานะคะ กรอบ โอเค เปลี่ยน เปลี่ยน ได้รับเป็นเจอผิน กำลังใส่กุ้ยเหรินคนใหม่ เหมือนเราจะได้ตัวนี้มานะคะ โอเค เราอย่าลืมมาเปิดใช้นะคะทุกคน โอเค ตัวไหนอีก รู้สึก quest เรา จะเสร็จ เอ้า ยังไม่หมดอีกเหรอ โอเค รับมาให้หมดค่ะทุกคน มีอะไรให้รับ รับมาให้หมดจะได้เอาไปใช้ เนาะ เราก็รู้จักแต่เล่นเล่นเล่นแล้วก็เก็บ แล้วก็เอาไว้งั้นแหละ <laughs> เรียบร้อย แม่หญิงน้อยมีผู้ติดตามมาใหม่ เข้าใจแล้วค่ะ เรามาอัพเลเวลคน เรามีตังค์อยู่40 ล้าน ไปก่อนเพื่อนเลยทีเนี้ย กดเร็วเกิน 80 80 80ละ <laughs> คือไม่อยากให้แบบเป็นเลข3เลข2อะไรนะคะอยากให้แบบเป็นเลข กลมๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ก็ว่าอยู่ ทำไมเงินเรามีน้อยจัง เพราะแบบนี้เองสินะคะ โอเค 70 70 ตัวนี้80ได้ คนนี้80ได้ น่าจะไม่พอ <laughs> เอาไปดูในกระเป๋าเป้ใหม่ค่ะทุกคนทีเนี้ย รวม มี4อัน ไอเทม ใช้ ใช้ค่ะ มีอะไรให้ใช้รีบใช้เลย ด่วนๆ โอเค ทีนี้ก็ เมื่อกี้เหมือนเราจะได้ยานี้มาใหม่ ชึบ นี่ด้วย ให้คนที่น้อยที่สุดนะคะ นี่ไง นี่ด้วย นี่ด้วย ใช้ให้หมดค่ะ นี่ล่ะ ใช้กับผู้เล่น เป้าหมายได้1ครั้ง วัสดุอัปเกรดสำหรับชุดที่ได้มาจากการแยกชิ้นส่วนในการอัปเกรด โอ้โห เราไม่มี โอเค อ๋อ ก็ยังอิ่มอยู่ อ๋อ ลืมดูขีดซะงั้น มี10ล้านเดียวแล้ว เก็บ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  นี่ไง อารันดี กดข้ามเลยนะคะ คือมันเป็นตอนเดิม
เพราะเห็นแก่ฟาบา เพราะเห็นแก่ฟาบาทคุณหนูหวานโตแต่ยอมเป็นแบบให้ข้าวาด ได้ของจากคุณหนูหวานโตมาเยอะแยะเลยขอแค่มีไวน์และขนมหวานเหนื่อยแล้วไม่มีอะไรได้ของจากคุณหนูหวานโตมาเยอะแยะเลยอะไรอะไรมีอะไรดีๆเหรอ
อดีตของเจ้า
ให้ชี้หม้อบ้างเดียวกว่าค่ะ
ข้าไม่มีโอกาสได้ร่วมเคียงแล้วนี่เอาไว้อันนี้อีกแล้ว
ตึง
หวังว่าเมื่อเจ้าเลือกของขวัญอยากให้คิดดีๆก่อนนะ
ไม่อยากเอาให้เลยในเนื้อเรื่องนี้ช่างหยิ่งยโสเหลือเกิน <laughs> ออกจากวัง ต้นไม้ขอพร เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน <laughs> ตัวนี้เราค่อยคุยกัน ครับ ในกระเป๋าเป้เมื่อกี้เราได้อะไรมาคะ ทุกคน เจ้าเล่ห์นี่ไง แล้วก็ไหนอีกไหนอีก ได้อะไรมาอีก หมดแล้วเหรอ ตัวนี้ล่ะคะ เอาไว้ทำอะไร ใบทอง ไอเทมไม่จำกัดเวลา ใช้ที่ต้นไม้ขอพรจะขอพรได้ฟรี1ครั้ง โอ้โห โอเค มันมีเงิน 11 ล้าน กลับบ้านก่อน ไปหาผู้ติดตามก่อน นี่ไง เรียบร้อยค่ะ 90 โบนัสออนไลน์ รับ อุ้ย โอเค ซึ่งเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า ไม่ต้องดูดีกว่า โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็ มาดูว่าเรามาเคลียร์กระเป๋าเป้ของเรานะคะ ว่าในของเราเนี่ยรับมาแต่ละอันนี้ใช้ยังไงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้อัพผู้ติดตามไว้เพิ่มแล้วเนาะ ได้เยอะเลย เพิ่มได้เยอะเลยแหละ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ EP ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องกับ เราจะมาแข่งหมีฮุย มาเข้าด่านหมีฮุยนะคะ เพราะมี quest ให้ทำนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ